สิเรากำลังจะพูดถึงหนึ่งโชว์ก็คือเพลงมากกว่ารัก
เออ เรายังไงเรายัง
<laughs>
อืม
ไง
เป็นแขกรับเชิญบนเวทีของพี่เขาก็ดีใจค่ะที่เขาอย่างน้อยก็เลือกเรานะ
อืม
<laughs> ให้เราไปแบบร่วมคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพลงนี่ใครเป็นคนเลือกเพลงอ่ะ
จริงๆคุยกันตั้งแต่ในประชุมคอนเสิร์ต
แล้ว
อืม
ตั้งนานแล้ว
ทำไมต้องมีซีนดึงกระตุกโบ
อ๋อตอนแรกมันเป็นเพลงเดี่ยวของหนูก่อนค่ะ feel น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตัวตุ๊กตาสักพักก็
อืม
อืม
คือพอมากกว่ารักเขาต้องการให้เป็น
อืม
feel แบบเหมือนงานแต่งหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อ๋
อ่
พี่เขาก็ใส่สูทขึ้น
อ
า
มา
อ่ะอ่ะอืม
ก็เลยมีการดึงกระโปรงแล้วก็กลายเป็นชุดแต่งงานแล้วก็แบบเป็นกิมมิคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่า
อ่า
อื
รักดี
ม
จริงๆเราอยากให้จุดประสงค์ของคอนเซปต์ทุกอย่างที่เป็นเหมือนงานแต่งงานเพราะว่าเราอยากจะให้อิงล็อตเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มันไม่ได้จำกัดเพศไม่ได้จำกัด แบบขอบเขตความสัมพันธ์ว่าจะต้อง
ขอบเขต
อืม
เป็นรูปแบบแฟนหรือเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามจะบอกกับแฟนคลับอยู่เสมอเพราะ
อืม
อืม
จริงๆอิงล็อตก็โดนกระแสดราม่าเยอะอยู่ที่ผ่านมา
อืม อืม
เราก็แบบกัดฟันสู้กันมาแบบ
อืม
หลายประเด็นอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะใช้คอนเสิร์ตเนี้ยเพื่อจะบอกกับทุกคนว่าไม่ว่าเราจะอยู่กันในสถานะไหนอะในอนาคตข้างหน้าไม่ว่ามันจะเป็นยังไงแต่คือเราก็คือเราอยู่กันแบบเป็นมากกว่ารักคือเป็นมากกว่า
อืม
จะพูดยังไงดีเป็น
คือไม่ต้องมาระบุสถานะ
เออไม่ต้องระบุไม่
ใช่คือเราจะบอกว่า
แต่มันก็คือความรักก็คือรัก
ต้องพูดกัน
ใช่เราจะบอกเสมอว่าถ้าสมมติว่าเป็นแฟนกันเนี่ยวันหนึ่งมันเลิกกันไปอ่ะ
คือรักกันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มันก็เป็นคนอื่นได้
มันก็
อืม
เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมติ
ค่ะ
อืม
ว่าเราอยู่กันไปแบบเนี้ยแบบพี่น้องคือ support กันไป
ค่ะ
มันความสัมพันธ์มันไม่มีวันจบลงอยู่แล้วก็อยู่กันไปแบบ
อืมอ่ะจริงนะ
มากกว่ารักละกันอะไร
แต่พี่น้องอ่ะ
อืมอ่ะ
ทำไมพี่คุกเข่าลงไปทำไมก่อน
เออ
อิน
เออ <laughs> ก็สนุก
อินมาก
เดี๋ยว
ไงพี่เขาก็เออ
พี่เมื่อกี้คือพูดดีมากเลยนะ
บรรยากาศมันได้อะเนาะพี่เนาะ
แต่ภาพที่พี่คุกเข่าอ่ะมันเข้าหัวพี่แนนมาแล้วก็
อืม
อันนี้
ปกติพี่สาวฉันก็ไม่คุกเข่านะ
ต้องถาม เขาต้องถามเขา
คือภาพในมันไม่ได้มีอยู่ในตอนที่ซ้อม
ไม่มีตอนซ้อมไม่มีเลยค่ะ
ภาพในหัวหนูตอนนั้นคือเหมือนแบบคือเราอะเราอย่างที่บอกว่าหนูเป็น
อืม
LG อยู่แล้วอะไร
อืม
อืม
เงี้ยเราก็เลยจะ
อืม
แบบ หนูก็จะภาพฝันว่าวันหนึ่งถ้าสมมติเรามีแฟนที่เป็นแบบเพศเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็คงจะแบบน่ารักดีเนาะอะไรเงี้ยวันนั้นก็เลยแบบ
อ
อืม
ว่า
ืม
อ่ะงั้นลองแบบสมมุติละกันเป็นแฟนเราวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบคุกเข่าลงไป
อืม
อ๋อ
เป็น feel แบบมันไปตามเพลงเฉยๆค่ะ
แล้วเราอ่ะตกใจไหมตอนเขาคุกเข่า
เออเห็นบอกว่าไม่ใช่ในสคริปต์ด้วยเขาทำสดเลยอ่ะ
ตกใจ ใช่ คือตอนที่เขาเริ่มคุกเข่าลงไปเขาลุกคุกเข่าลงมาช้าๆไงคะแล้วก็นึกว่าจะเป็นลมหรือเปล่าหรือยังไง
อ่า
<laughs> ไม่
ไม่เออ
เพราะว่า
เป็นห่วงสุขภาพ
กว่าจะถึงโชว์ที่แบบโชว์
ไม่
เออ
คู่ก็แบบ
ชอบแล้ว
เพราะเขาพักผ่อนน้อยด้วยเออ
นานเลยค่ะใช่แล้วคือแบบกว่าจะถึงโชว์เราสองคนก็คือแบบเขาทั้งแบบใช่
มันผ่านมาเยอะแล้ว
ค่ะ
คือไหนจะเต้นไหนจะร้องไหนจะใส่สุด
อืม
อืม
เต็มพลังแล้วก็แบบค่อยๆพอเขาค่อยๆลงไปเดี๋ยวก็เลย
อืม
อ๋อคุกเข่าเพราะว่าเขาค่อยๆเงยหน้า
อืม
<laughs> มามองอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบโอเคแล้วตอนนั้น feel มันก็ได้จริงๆเพราะมัน
มันเนาะ
พลุอะไรต
ทุกอย่างเนาะ
เอ่
างๆทุกอย่างมัน
มันเหมือนแบบงาน
อภาพมันสวย
ใช่
แต่งงาน
อ่ะ
เป็นคนแรกในชีวิตคุณเลยหรือเปล่าที่คุกเข่าต่อหน้าคุณ
ใช่ค่ะ
แต่หนูก็ไม่เคยคุกเข่าให้ผู้หญิงคนไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คนแรกเหมือนกัน
โอ
มา
เหรอ
ใช่
้
โอ
ใช่
คือในหัวคือ
โอ้
้ย
แบบ
ย
ที่ฟ้าบอกว่าอยากคุกเข่าแบบคนที่จะเป็นแฟนใช่ไหมของหนู
อ่
อืม
คือถ้าคนจะคุกเข่าต่อหน้าหนูอ่ะคือจะต้องแบบเหมือนขอแต่งงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
า อื
อืม
ม
ซึ่ง
ไม่ใช่เข่าเสื่อม
คุณขโมยตรงนั้นไปแล้ว
เออ
<laughs> คุณขโมยคนแรกที่คุกเข่า
ต่อไปนี้ไม่ว่าจะผ่านช่วงชีวิตไหนคนนี้คือคนที่คุกเข่าให้คุณคนแรก
ก็ใช่ หนูก็จะยังจำว่าคุณอิงฟ้าคือคนที่คุกเข่าอืม
สแตมป์เอาไว้แล้วเรียบร้อย
ถือว่าเป็นการซ้อมแล้วกัน
เป็นการซ้อม
เออ
นะน้องนะ
เวลาแบบมีคนต่อไปเดี๋ยวจะได้ไม่ตื่นเต้นไง
เออ
อ่า
เออ
พกยาดมไว้ก่อนเลยว่าเขาเป็นลมหรือเปล่า
เออแต่ชอบมากเลยที่แบบกลัวเขาเป็นลม <laughs> ชอบชอบชอบ
เป็นห่วงไงเป็นห่วง
เออเออเออ
เออ